BMW Thailand ได้ทำการเปิดราคาอย่างเป็นทางการของ BMW i4 รถยนต์แกรนด์คูเป้ไฟฟ้า 100% นำเข้า CBU ทั้งคันจากประเทศเยอรมัน รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับตัว BMW i4 นำเข้า CBU ทั้งคันจากประเทศเยอรมัน มีทั้งหมด 2 รุ่นย่อย รุ่นย่อยแรกนะครับ i4 eDrive 40 M Sport ราคาอยู่ที่ 4,499,000 บาท และตัว i4 M50 นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,999,000 บาท โดย BMW i4 นะครับเป็นรถยนต์แกรนด์คูเป้ 5 ประตูนะครับ มิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 4,783 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,852 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,448 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,856 มิลลิเมตร มาดูต่อในส่วนของพละกำลังของเจ้า i4 กันบ้างนะครับ รุ่นย่อยแรกนะครับเป็นตัว i4 eDrive 40 มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวนะครับ พละกำลังอยู่ที่ 340 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร ตัวนี้จะขับเคลื่อนล้อคู่หลังนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุอยู่ที่ 83.9 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ อยู่ที่ 590 กิโลเมตร โดยอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สามารถทำได้ภายใน 5.7 วินาที และความเร็วสูงสุดหรือว่า top speed อยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในรุ่นย่อยนะครับ i4 M50 นะครับ จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 2 ตัวนะครับ มอเตอร์ด้านหน้านะครับจะให้กำลังอยู่ที่ 258 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ด้านหลังนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 313 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 365 นิวตันเมตร โดยพละกำลังรวมสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 544 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 795 นิวตันเมตร ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ X-Drive นะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุอยู่ที่ 83.9 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 510 กิโลเมตร ส่วนอัตราเร่งที่โรงงานเคลมนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 3.9 วินาที และความเร็วสูงสุดหรือว่า top speed อยู่ที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระบบการชาร์จนะครับรองรับการชาร์จเหมือนกันทั้งตัว i4 eDrive 40 นะครับกับตัว i4 M50 โดยในการชาร์จแบบ AC กระแสสลับนะครับสามารถรองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ใช้เวลาในการชาร์จเต็มอยู่ที่ 8.25 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จแบบ DC กระแสตรงนะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ 205 กิโลวัตต์สามารถชาร์จเต็มได้ภายในเวลา 31 นาที ส่วนช่วงล่างของคันนี้นะครับมาพร้อมกับช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive M นะครับ มาดูต่อในส่วนของรายละเอียดและออปชันของตัวนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของตัว BMW i4 นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ทรงไตคู่นะครับ เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ เหมือนกับตัวซีรีส์4รุ่นปกติ รับกับตัวไฟหน้านะครับ ที่เป็นไฟหน้าเป็นแบบ laser light นะครับ โดยตัว M50 นะครับจะมาพร้อมกับโคมการตกแต่งนะครับเป็นสีดำ นอกจากนั้นตัวไฟหน้านะครับยังมาพร้อมกับการทำงานไฟสูงอัตโนมัติ กันชนด้านล่างนะครับดีไซน์ใหม่นะครับทรงสปอร์ต พอมาดูต่อในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถมาพร้อมกับเส้นสายที่เรียบง่ายนะครับ ลากยาวตั้งแต่ตัวไฟหน้านะครับจนไปจรดไฟท้าย พร้อมกับการออกแบบตัวมือจับประตูนะครับเป็นแบบมือเปิดขึ้นนะครับเหมือนกับตัว Porsche Taycan นะครับ ในส่วนของล้ออลลอยนะครับตัว i4 eDrive 40 นะครับจะมาพร้อมกับล้ออลลอยเป็นแบบ wide spoke นะครับเป็นแบบสี two tone ขนาด 19 นิ้ว ส่วนตัว M50 นะครับจะได้เป็นลาย Double Spoke แบบสลับสีเหมือนกันนะครับขนาด 19 นิ้ว ล้อด้านหน้านะครับใช้ยางขนาด 245 40 R19 ส่วนล้อด้านหลังนะครับจะใช้ยางขนาด 255 40 R19 มาพร้อมกับ Caliper Brake นะครับดีไซน์แบบ M Sport โดยตัว M50 นะครับจะได้เป็นแบบสีแดงเงานะครับ พอมาดูต่อที่ด้านหลังของตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟท้าย LED นะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับเป็นแบบเพียวยาวเลยนะครับพร้อมกับ rear diffuser ด้านล่างนะครับตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา โดยด้านท้ายนะครับก็มาพร้อมกับระบบเปิดปิดบานประตูท้ายแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดแบบทั้งบานนะครับ เปิดกระจกด้านหลังขึ้นไปด้วยนะครับ จะไม่ได้เหมือนกับรถเก๋งซีดานทั่วไป นอกจากนั้นนะครับด้านบนของตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ในส่วนการตกแต่งภายนอกบางจุดนะครับในตัว M50 จะมีการใส่วัสดุที่เป็นคาร์บอนลงไปด้วยนะครับก็จะแตกต่างจากตัว eDrive 40 นิดหน่อยนะครับ มาดูต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ การดีไซน์ภายในห้องโดยสารของตัว i4 ตัวนี้นะครับเป็นยุคใหม่ของ BMW แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะครับ multifunction 3 ก้าน พร้อมกับหน้าจอมาตรวัดความเร็วและหน้าจอตรงกลางนะครับที่เชื่อมต่อกันเป็น BMW Live Cockpit นะครับ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็เชื่อมโทรศัพท์ไร้สาย พร้อมกับเครื่องเสียงนะครับรอบทิศทาง Harman Kardon มาให้เลยนะครับในตัวนี้ ในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับจะมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบแยก 3 โซนนะครับด้านหน้ามาให้ 2 โซน ด้านหลังมาให้ 1 โซนนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับมาพร้อมกับเบาะดีไซน์แบบ M Sport นะครับเบาะคู่หน้านะครับมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวเบาะคนขับนะครับจะมาพร้อมกับ Memory Seat มาให้นะครับ ส่วนวัสดุตกแต่งภายในนะครับตัว i4 eDrive 40 นะครับจะมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมนะครับพร้อมกับแถบโครเมียม ส่วนตัว M50 นะครับจะได้เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ มีถุงลมนิรภัยมาให้รอบคันนะครับ พร้อมกับกล้องแสดงภาพรอบทิศทางครับ Surround View Camera มีระบบ Active Protection มาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ควบคุมระบบความปลอดภัยเมื่อเกิดการชน นอกจากนี้ก็มีเรื่องของระบบความปลอดภัยพื้นฐานมาให้ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับ ในตัว i4 eDrive 40 นะครับ จะมาพร้อมกับสีตัวถังภายนอก 4 สีนะครับ ก็จะมีสีดำ สีขาว สีเทา และก็สีน้ำเงินนะครับ ส่วนตัว M50 นะครับ จะได้เป็นสีน้ำเงินด้านแทนนะครับ จะไม่มีสีน้ำเงินปกตินะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ก็จะมีสีดำ สีแดง และก็สีน้ำตาลนะครับ ขึ้นอยู่กับสีตัวถังภายนอก นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว BMW i4 รถยนต์ไฟฟ้า 100% ทรงแกรนด์คูเป้ ซึ่งเป็นรถที่มีพละกำลังถึง 500 แรงม้านะครับ ที่มีราคาจำหน่ายต่ำกว่า 5 ล้านบาทนะครับ ซึ่งไม่เคยเห็น BMW รุ่นไหนที่มีแรงม้าเท่านี้ และมีราคาต่ำกว่า 5 ล้านบาทนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับตัว i4 ตัวนี้ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ